คุณครูเนี่ยนะครับก็ปกติบางที่ก็จะมีเหมือนบ้านพักครูนะเรียงรายเป็นตับเลยทีเดียวนะฮะที่นี่เช่นเดียวกันครับปรากฏว่าคุณครูเนี่ยนะออกไปทำธุระกลับมาโอ้โหไฟไหม้วอดทั้งหลังเลยทีเดียวตกใจเลยครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อา
เมื่อช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับของเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ นักดับเพลิงแล้วก็ บรรดากู้ชีพกู้ภัยครับต้องเข้าไปฉีดน้ำดับไฟที่ไหม้บ้านพักครูนะครับในโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคารอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับเป็นอาคารสองชั้นครับ ชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้เพราะฉะนั้นมันก็ลุกลามชั้นบนอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวครับคือลักษณะอาคารนี้มันเป็นอาคารที่ เก่าแก่แล้วอ่ะน่าจะอายุเกือบห้าสิบปีได้
อืม
สร้างติดกันสามคูหาด้วยกันครับก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับสามารถดับไฟได้ครับโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับคุณครูที่อยู่แถวนั้นครับเล่าให้ฟังบอกว่าตอนประมาณสองทุ่มเนี่ย ได้ยินเสียงระเบิดเสียงดังสนั่นเลยครับจนพื้นบ้านสั่นสะเทือนครับแล้วก็มีกลุ่มควันลอยมาไม่นานไฟไหม้ครับแล้วก็ลามไปติดหลังอื่นๆส่วนครูเจ้าของบ้านออกไปทำธุระไง กลับมาโอ้โหตกใจเลยครับทำไมไฟไหม้วอดทั้งหลังไปแบบนี้ คือคุณครูที่เป็นเจ้าของห้องพักนี้ครับเขายืนยันบอกว่าเขาไม่ได้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรไว้เลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไฟไหม้ได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวรอตรวจสอบอีกทีนึงแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ